สวัสดีครับ แผนกรถเครื่องทุ่นแรงขอเสนอ ระบบจองรถออนไลน์ เข้าสู่ระบบโดยการพิมพ์ username password กดเลือกจองยานพาหนะ กรอกรายละเอียดการขอใช้รถจำนวนผู้เดินทาง เบอร์โทรศัพท์ วันเวลาเริ่มปฏิบัติงาน วันเวลาสิ้นสุดการปฏิบัติงาน เสร็จแล้วกดบันทึก ระบบก็จะส่งข้อความไปที่เจ้าหน้าที่จัดรถในกลุ่มไลน์จองรถออนไลน์ เปิดมาก็จะเจอรายละเอียดการจองรถของเรา เมื่อเจ้าหน้าที่จัดรถทราบรายละเอียดการจองรถ ก็จะกดที่ลิงก์เพื่อเข้าไปพิจารณางานนี้ เจ้าหน้าที่จัดรถเข้าสู่ระบบโดยการพิมพ์ username password กดเลือกพลขับ พิจารณาว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ แล้วกดบันทึก เสร็จแล้วส่งรายละเอียดการอนุมัติเข้าไปในกลุ่มไลน์ เป็นอันเสร็จสิ้นการจองรถออนไลน์ ขอบคุณครับ